ราตรีสวัสดิ์ค่ะพี่น้อง มาเขานี่คือสิบ่แม่นยามมื้อเช้าเนาะค่ะ เป็นยามกลางคืนนะคะ ก่อนสินอน มาแล้วก็ใส่ชูรสจักหน่อยดีบ่ฮึ <laughs> พูนเด้บ่ธรรมดาเด้ค่ะพี่น้องมักหน้าเนาะค่ะอยากงามอยากหยังสั่นแล้ว
ค่ะ
นี่มีคนอยากงามนำพร้อมนะคะมื้อนี้ซานี่น้อยก็มานะคะ อรุณสวัสดิ์เช้าวันหยุดจ้ามื้อนี้ได้เมนูนะคะแซ่บๆค่ะพี่น้อง เป็นหน่อไม้ไร่เด้อจ้าเด้ออ่อนๆค่ะ เดี๋ยวเราสิมาแกงกันนะคะ เบิ่งเด้อค่ะนี่มีแต่หน่องามๆอีหลีเด้อ่อนๆเก็บผักเก็บหญ้าของเฮาค่ะ เตรียมสิไปแกงหน่อไม้จ้าใบยะนางผักอีตูเนาะค่ะ มีผักขานำเล็กน้อยนะคะ ความจริงแล้วนะคะ คลิปนี้นานแล้วนะคะตั้งแต่ฤดูฝนที่ผ่านมานะคะ สังเกตได้ว่าป่าสิขึ้นหญ้ารกเต็มเลยนะคะสวนนี้ แต่ว่าตอนนี้นะคะนี่ก็เตรียมสิปลูกผักแนวใหม่แล้วเด้อค่ะ แถวนี้ก็สิเซาหกแล้วเด้อจ้าพี่น้องเดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งมื้อหลังนะคะ ไปแกงหน่อไม้กันจ้า ปั่นยะนางเด้อจ้าพี่น้องใส่ข้าวเบื่อเนาะข้าวเหนียวแช่น้ำไว้ตั้งแต่มื้อคืนนั่นล่ะจ้าพี่น้องเอามาปั่นใส่กันนะคะ หลังจากที่เราต้มหน่อไม้จืดแล้วนะคะเราก็สิมาทุบๆจักหน่อยนะคะบ่ให้มันละเอียดค่ะหลายเนาะค่ะเนาะมักแนวนี้นะคะ ใส่น้ำยะนางลงไปแล้วก็ปรุงด้วยพริกแล้วก็หัวหอมตำใส่กันนะคะ แกงหน่อไม้นี่แล้วแต่ไผมักเนาะค่ะเนาะบางคนก็มักน้ำหน่อยน้ำหลายแล้วแต่นะคะ นี่ก็ใส่กะปิลงไปนำนะคะ ประมาณช้อนโต๊ะนึงนี่แหละน้ำปลานะคะ แล้วก็น้ำปลาร้าจะเติมลงไปเลยนะคะผู้บางคนก็ว่าใส่ไอ้น้ำตาลนำก็สิดีเด้อค่ะเด้อมันจะออกหวานๆเนาะเสริมรสชาติให้มันกลมกล่อมเข้าไปค่ะ ใส่ผักที่เฮามีลงไปเลยนะคะบ่ว่าสิเป็นผักขานะคะใบแมงลักแล้วก็ปลาหมึกลงไปค่ะ เป็นปลาหมึกแห้งเนาะค่ะสองสามตอนนี่แหละค่ะมันเหลือ <laughs> ก็เลยเอามาใส่ซะแกงแล้วแล้วค่ะ มากินข้าวเช้านำกันนะคะหอมห่วยๆอีหลีจ้าพี่น้องผู้ใดมักก็มาเด้อค่ะ กินให้มันอิ่มๆแล้วก็ไปหาเฮ็ดเวียกต่อเนาะค่ะมื้อนี้วันหยุดเอาเต็มที่ไปเลยค่ะตบท้ายด้วยของหวานค่ะวุ้นไข่นะคะเพิ่งเคยกินเป็นเทื่อแรกคือกันค่ะ พอดีพี่สาวเนาะค่ะเพิ่นเฮ็ดมาฝากค่ะกับข้าวมื้อนี้ก็มีหลายอย่างค่ะบ่สิเป็นไข่พะโล้แกงหน่อไม้ก้อยกุ้งย่างหมูนะคะ แล้วก็ไก่ย่างค่ะซ่านี้ก็มานั่งกินถ่าเนาะค่ะมื้อนี้กินก่อนหมู่ออกรุ่นหมู่คือเก่าค่ะ และแล้วก็มาถึงงานบ้านที่ฉันรักนะคะรักหนีซะบ่ประมาณนั้นนะ <laughs> บ่หลายดอกจ้าพี่น้องรีดผ้ามื้อนี้ก็ประมาณสามสิบตัวนี่แหละค่ะเบาๆเบาๆชิวๆนะคะ <laughs> ผู้ใดมักรีดผ้าบนพื้นคือหนิงแน่ค่ะรู้สึกว่ามันสะดวกดีเนาะค่ะ มันเร็วพร้อมนะคะ รีดง่ายสุดก็จะเป็นพวกกางเกงของผู้ชายนะคะกางเกงสแลกแบบนี้ของปูเนาะวิถีแม่บ้านและมนุษย์เงินเดือนนะคะ โอเค พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า